จากเด็กขายไอศครีมสู่ซูเปอร์สตาร์มวยค่าตัวพันล้านคาเนโล อัลวาเรสผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมาถึงวันนี้ แต่ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากการซ้อมเพียงอย่างเดียว เขาเป็นลูกคนเล็กในบรรดาลูกทั้งหมด แปด คน ครอบครัวมีฐานะยากจน ต้องช่วยพ่อแม่ขายไอศครีมตามตลาด หรือบนรถบัสเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว เขาอยู่บ้านเช่าหลายแห่ง ย้ายบ้านหลายรอบเพราะพ่อแม่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่มีสิ่งของเครื่องใช้มากมาย เขาเริ่มฝึกมวยอย่างจริงจัง เมื่ออายุประมาณ สิบถึงสิบสาม ขวบ โดยมีพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจ เขาโตในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมวยตั้งแต่เด็ก เขาเข้าสู่เวทีมวยตั้งแต่อายุ สิบสาม หลังจากที่ดูพี่ชายขึ้นชก เขาตัดสินใจลองเอง และไม่นานก็กลายเป็นที่จับตามอง เพราะสไตล์การชกที่เกินวัย เมื่ออายุ สิบเจ็ด คาเนโลมีลูกคนแรก ซึ่งเป็นภาระใหญ่เรื่องค่าใช้จ่าย เขาต้องดิ้นรนหาเงินสำหรับเดินทางไปฝึกซ้อม ปัจจัยที่ทำให้เขาสำเร็จ นอกจากการฝึกซ้อมหนึ่งเลยคือการจัดการภาพลักษณ์และแบรนด์ตัวเอง คาเนโลไม่ใช่แค่ชกมวยเก่ง แต่ยังวางตัวในสังคมดีมีเสน่ห์ทำให้เป็นขวัญใจคนดู และดึงดูดสปอนเซอร์ได้มหาศาล อันดับที่ สอง เลือกทีมงานที่แข็งแกร่ง ทีมนี้ไม่ใช่แค่โค้ชแต่เป็นเหมือนครอบครัววางแผนทั้งเส้นทางอาชีพ และการพัฒนาตัวเองอย่างเป็นระบบ สาม การเรียนรู้ต่อเนื่องเขาศึกษาเทปนักมวยรุ่นเก่าๆหลายคน รวมถึงคนที่เขาเคยแพ้ เพื่อเก็บบทเรียนกลับมาและนำมาปรับสไตล์ของตัวเอง ส่วนอันดับที่ สี่ วินัยนอกสังเวียน เขาไม่ใช้ชีวิตเสี่ยง ไม่ปาร์ตี้หนักเหมือนนักมวยบางคนเน้นดูแลร่างกายอาหาร การพักผ่อนและสุขภาพจิต ต่อมาอันดับที่ ห้า เรื่องการลงทุนและการเงิน คาเนโลวางแผนอนาคต ไม่ปล่อยเงินหายไปกับความฟุ้งเฟ้อ เขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจ และสร้างความมั่นคงระยะยาว และอันดับสุดท้าย การเป็นนักสู้ชีวิต จากเด็กขายไอศครีม ช่วยพ่อแม่ทำงาน เขาใช้ความยากลำบากเป็นแรงผลักดัน ย้ำกับตัวเองเสมอว่าต้องไม่กลับไปสู้ชีวิตแบบเดิม เขาไม่ได้ชนะทุกไฟต์แต่ไฟต์ที่เขาพ่ายนี่แหละทำให้เขากลับมาฝึกฝนใหม่ให้แข็งแกร่งขึ้น ทุกคนเคยได้แรงบันดาลใจจากนักสู้แบบคาเนโลไหม ถ้ามีพิมพ์ชื่อมาเลย